ชำแหละสายกรรม สวรรค์ในอกนรกในใจ หัวใจสารตั้งต้นแห่งกรรม ขอเชิญพบกับ รายการสแกนกรรมมิติหลอน เปิดหีบกรรมโดย บุญชูกมุต มาโน ขอกราบสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับวันนี้ เรื่องราวที่น่าสนใจนะครับนำมาฝากนะครับใน รายการสแกนกรรมมิติหลอนครับบอกเล่าเก้าสิบโดยกระผมนายบุญชูกมุตมาโนดลูกพ่อทำลงแม่เฉลียวนะครับจะมา บอกเล่าเก้าสิบกันนะครับก่อนอื่นนั้นต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี เอฟ ซี ของเราครับที่ติดตามรับชมนะครับและที่สำคัญก็คือ ท่านที่เข้ามาชมใหม่ครับอยากให้ท่าน นะครับ เอานิ้วขวาของท่านเนี่ยนะครับไปกดคำว่าติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งนะครับข้อมูลข่าวสาร จะได้ไปถึงมือท่านครับเรามีข้อมูลข่าวสารมากมายครับไม่ว่าจะเป็นข่าวเศรษฐกิจข่าวต่างๆที่น่าสนใจนะครับ เอาละครับคลิปนี้ถือว่าเป็นคลิปที่สามครับที่ผมต้องออกมาทำคลิป เกี่ยวกับเรื่องของพระฤาษี หรือว่าฤาษีเนี่ยนะครับก็ด้วยเหตุที่ว่า ในปัจจุบันเนี่ยนะครับ มี พี่น้องประชาชนนะครับได้รับข้อมูลข่าวสารว่า ได้มีคนไปแอบอ้าง เป็น ฤาษีครับ และไปตั้งตำหนัก เพื่อที่จะ เอาง่ายๆครับ ทำมาหากิน แล้วก็ไปหลอกลวงประชาชนครับ เรื่องนี้ เป็นเรื่องที่ ทำให้เสื่อมเสียครับ ไปถึง พระฤาษีผู้ใหญ่ ที่อยู่ในตำนาน แล้วก็ฤาษี ที่มีความสำรวม มีจริยวัตร ที่สง่างาม ผมเองรับไม่ได้แหละครับ เพราะเวลาสื่อสารมวลชนออกมานั้น ไปที่ตำหนักนี้ฤาษีนี้นะครับ ซึ่ง ประชาชนนะครับ ที่เขาไม่ได้มีความรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของ พระฤาษี แล้วก็ฤาษีเนี่ยครับ ก็จะทำให้ เกิดความเสียหาย แล้วเป็นภาพลักษณ์ที่ว่า พระฤาษี หรือว่าฤาษีเนี่ย เป็นมิจฉาชีพเป็นสิ่งที่ ไปหลอกลวงประชาชน ซึ่งผม ในฐานะที่ เป็นลูกศิษย์พ่อปู่ฤาษีตาไฟ อันนี้ผมพูดตรงๆนะครับผมรับไม่ได้ณวันนี้ครับผมก็ยังไม่เห็นมี ผู้ใหญ่นะครับ ที่เป็น ฤาษี ระดับอาวุโส ได้มา แถลงข่าวได้มาบอกกล่าว ให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบว่า ถ้ามีข่าวประเภทนี้ออกมานั้น เป็นการแอบอ้าง ว่าเป็นฤาษีแต่จริงๆไม่ได้เป็นครับ คำว่าฤาษีนะครับเวลาพูดไปแล้วเนี่ย มันเหมือนกับว่ามีอำนาจลึกลับ ทำให้คนที่ ต้องการเอาไปแอบอ้างไปสร้างบารมี แล้วไปหลอกลวงประชาชนครับ จากการเปิดตำหนักนะครับหนึ่งก็ ดูหมอ เรื่องของไสยศาสตร์ไสยเวทต่างๆเป็นอะไรมาก็เป่าก็ใช้คาถาหายหมดนะครับ แม้กระทั่งนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ โรคภัยไข้เจ็บบางคนเขาไม่เป็นก็บอกว่าเขาเป็น แล้ววิธีการรักษาเนี่ยก็เป็นการ เหมือนกับว่าเป็นการอนาจารนะครับผมครับ อันนี้ สร้างความเสียหาย ให้กับพระฤาษีที่อยู่ในตำนาน และสร้างความเสียหาย ให้กับฤาษี ที่ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบมีความสำรวม มีจริวัตรที่น่าเลื่อมใส ผมนำเรียนนิดหนึ่งนะครับว่าฤาษี นะครับที่เรียกคำว่าพระเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วก็คือจะเป็นพระฤาษีที่อยู่ในตำนานที่ท่านได้ อยู่กับศาสนามานานอย่างเช่นพระฤาษีนารอดพระฤาษีตาไฟ พระฤาษีกะไลโกดและอีกหลาย ตนครับร้อยแปดตน นะครับส่วน ในปัจจุบันเนี่ยถามว่ามีพระฤาษีไหม เท่าที่ผมดูรายการทีวีมา น่าจะเป็นรายการที่คุณวิทยวัฒน์ได้ไปสัมภาษณ์ อันนั้นแหละครับผม ก็คือเป็นพระฤาษีครับเพราะว่าได้ปฏิบัติ ตน ปลีกวิเวกและที่สำคัญก็คือได้ถือศีล สองร้อยยี่สิบเจ็ด ข้อถ้าแบบนี้ จึงเรียกว่า พระฤาษีได้ แต่ส่วนที่เป็นฤาษีนั้นนะครับก็มีการบวช ซึ่งการบวชเป็นฤาษีเนี่ย ผมมองว่าบวชยากกว่าการเป็นพระนะครับ ต้องมีการทดสอบจิตใจต้องมี โอ้อะไรหลายอย่างมากครับนี่ซึ่งผมเองก็ไม่ทราบ ขั้นตอนทั้งหมดรู้แต่ว่าเป็นเรื่องที่ยากมากที่จะ บวชเป็นฤาษีได้และต้องมี บุคคลที่บวชให้นั้น ต้องเป็นบุคคลที่มีความเชื่อถือ ใน วงการฤาษีเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าอยู่ๆนึกอยากจะบวชกับใครก็ได้ก็บวชไม่ได้นะครับต้องทำพิธีมีขั้นตอนเยอะแยะมากมายครับ แล้วฤาษีเนี่ยครับก็จะมี ในเรื่องของการถือศีลนะครับตั้งแต่ศีลห้า ศีลแปดศีลสิบเป็นส่วนใหญ่ครับ ดังนั้นอยากจะกราบเรียนนะครับว่าฤาษีเนี่ยทำมาหากินได้ แล้วก็มีครอบครัวได้นะครับ แต่ ก็จะมีการ ปฏิบัติธรรม มีการศึกษาธรรมะมีการใช้ชีวิต แบบพอเพียงไปอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ก็ขออนุญาตที่จะนำเรียนนะครับมายัง พี่น้องเรานะครับ ทีนี้ เอาละครับ ผมเป็นห่วงว่า พี่น้องประชาชน ที่เป็นบุคคลธรรมดาที่กลางๆครับที่ยังไม่ได้เข้าใจ หรือว่าศึกษา เกี่ยวกับเรื่อง พระฤาษีหรือว่าฤาษีเนี่ย เมื่อเห็นข่าวสารทางด้านสื่อสารมวลชนจากพี่น้องสื่อมวลชนเนี่ยครับ พระฤาษีไม่ใช่พระฤาษีครับฤาษีตนนี้เป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ ผม กลัวว่าพี่น้องประชาชนอนุมานว่าเป็นทั้งหมด อันนี้ไม่ใช่ครับ แล้วถ้าเป็นฤาษีจริงๆจะไม่ปฏิบัติอย่างนี้อย่างแน่นอนครับ เพราะว่า มีศีลอยู่ ที่ต้องคอยดู คอยคุ้มครองตัวเองอยู่ สิ่งใดที่ไม่เป็นความจริงไม่กล้าละครับ และจะทำให้ตัวเองเสื่อม ดังนั้นนะครับ จึงเป็นโอกาสของบุคคลที่ แสวงหา ผลประโยชน์ครับ และคำว่าฤาษีเนี่ยได้มาง่าย ก็จะไปประกาศแล้วครับว่าตนเป็นฤาษีตนนั้นตนนี้นะครับ อันนี้ต้องขออนุญาต ที่จะ มา นำเรียน พี่น้องประชาชนนะครับ และผมก็ต้องขอวิงวอนนะครับไปยัง ฤาษีอาวุโส อยากให้ท่านนะครับ ในนามของสมาคมฤาษีเนี่ย ได้มาชี้แจงกับประชาชนให้ทราบแนวปฏิบัติ ว่าถ้าไปเจอแบบนี้ตั้งตำหนักแบบนี้ ถือว่าเป็นการหลอกลวงประชาชนครับ ถ้านิ่ง ก็จะทำให้ ภาพลักษณ์ของพระฤาษีที่อยู่ในตำนานก็ดี หรือว่าฤาษีนะครับที่อยู่ ในปัจจุบันเนี่ยนะครับ ก็จะถูกพี่น้องประชาชน มองว่าหลอกลวง มองว่า เป็น มิจฉาชีพ อันนี้ผมพูดตรงๆครับว่าผมรับไม่ได้ในฐานะที่ ผมนั้นเป็น ลูกศิษย์ของพ่อปู่ฤาษีตาไฟที่ผมเคารพ นะครับที่บ้านผมนั้น ก็ได้นำองค์พ่อปู่ฤาษี มากราบมาไหว้นะครับ เอาหลายท่านก็ถามผมเหมือนกันว่า แล้วบุญชู นับถือศาสนาอะไร ผมนะนับถือศาสนาพุทธ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ น้อมกราบองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าครับ แต่ว่าในส่วนขององค์เทพเทวดานั้นก็ผมก็มีสิทธิ์ ที่จะเลือกนับถือ ตามสิทธิ์ของผมเองตามใจของผมเองอันชอบธรรม ผมนับถือ พ่อปู่ฤาษีตาไฟ แล้วก็องค์เทพเทวดาต่างๆตามอันควรนะครับ แต่ว่าไม่ใช่เป็นการลุ่มหลง เป็นการกราบสักการะตามอันควรของความเป็นคนเท่านั้นครับ หลักๆก็คือน้อมกราบบูชาต่อ พระรัตนตรัย อันประกอบด้วย องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และก็พระธรรมเจ้า พระสังฆเจ้าครับ ก็ต้องมานำเรียนนะครับกับพี่น้องประชาชนนะครับ ดังนั้นนะครับ คำว่าพ่อปู่ฤาษีเนี่ยหรือว่าพระฤาษีมีร้อยแปดตนเนี่ย ผมอนุมานอย่างนี้นะครับว่า ถ้าไม่ใช่มีทั้งหมดร้อยแปดตนเท่านั้น ก็เป็นอันว่าประมาณการไม่ได้เพราะสมัย ก่อนคนไทยมักจะบอกว่า มีเท่าไหร่โอ้ยร้อยแปดพอบอกร้อยแปดนี่ มันมากมายก่ายกองนะครับ ที่ อยู่ใน โลกใบนี้นะครับ ก็ ขอฝากนะครับไปยัง ฤาษี ผู้ใหญ่ อยากให้ท่านนั้นครับได้ออกมา ชี้แจง อยากให้ท่านนั้นได้ออกมา บอกกับพี่น้องประชาชนนะครับว่าแนวปฏิบัติ ของฤาษีเนี่ย เป็นอย่างไร ถ้าไปเจอแบบนี้ ควรที่จะ เชื่อได้ว่าเป็นการแอบอ้าง เอาชื่อฤาษีมาหรือไม่นะครับแล้วต้องขอ กราบเรียนครับไปยังพี่น้องสื่อมวลชนด้วยนะครับว่า บางทีเราก็สะท้อนใจครับเพราะว่าเวลาพูดถึง ฤาษีขึ้นมาเนี่ยจะหมายถึงฤาษีทั้งหมดเลย จริงๆแล้วเขาไม่ได้เป็นฤาษี แต่เขาแอบอ้าง เอาชื่อฤาษีไปใช้ ไปทำมาหากิน ขอฝากนะครับไปยัง หลายตำหนักครับ ที่ท่านไม่ได้ปฏิบัติเยี่ยงฤาษี ไม่ได้ถือศีลแบบฤาษี แล้วท่านไปอ้าง ผมขออนุญาตกลับเรียนนะครับว่า เลิกเถอะครับ ใช้ชื่ออย่างอื่น อย่าไปเกี่ยวข้องถ้าท่าน ไม่สามารถสำรวมหรือว่าปฏิบัติถือศีลได้ตามนี้ และที่สำคัญนั้นฤาษีนะครับอยู่แบบพอเพียงอยู่แบบปลีกวิเวก ไม่สนใจเกี่ยวกับปัจจัย อยู่แบบพอเพียง ถ้าท่านไป รับเงินรับทองทำอะไรทุกอย่างเป็นเงินเป็นทองหมดอันนี้ ไม่ดีครับและผมบอกเลยนะครับว่ากรรมติดจรวดครับ ก็มานำเรียนนะครับกับ พี่น้องประชาชนจะได้เข้าใจ ในคำว่าพระฤาษี กับฤาษีที่ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ แล้วก็มีความสำรวม ในการดำเนินชีวิตครับ วันนี้นะครับ ผมก็ได้ นำเอา เรื่องราวที่ เกิดขึ้นในสังคมนี้ มานำเรียนท่านครับใน รายการสแกนกรรมมิติหลอนครับ เรายังมีเรื่องราวเหล่านี้นะครับมากมาย มาแบ่ง ปันมาบอกเล่าข่าวสิบกันนะครับ ส่วนท่านใดที่มีความคิดเห็นอย่างไรนั้น ก็ขอความกรุณาท่านคอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะครับ ก็ยินดีรับฟัง และเราก็จะมาขยายความมาบอกเล่าเก้าสิบกันครับ สำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณ ทุกท่านที่กรุณาได้ติดตามมาถึงตรงนี้นะครับก่อนจากกันนั้น ก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนิดหนึ่งครับร้านกรองถมบ้านหม้อพะเยาครับ เป็นร้านที่จำหน่ายเครื่องเสียงนะครับ รับใช้พี่น้องประชาชนชาวพะเยามาแล้วยี่สิบกว่าปีครับ และมีสินค้าเกี่ยวกับเครื่องเสียงทุกชนิดสินค้าตรงปกไม่จกตา ราคามาตรฐานมีการบริการ หลังการขายนะครับ แล้วก็ร้านเราอยู่เป็นที่ครับสินค้าทุกอย่าง ต้องมีมาตรฐาน ราคา ต้องมาตรฐาน นะครับท่านมั่นใจได้นะครับมันจะเป็นเรื่องเครื่องช่วยสอน นะครับไมค์ห้องประชุมคาราโอเกะดิสโกเทคเสียงตามสาย อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องระบบเสียงมีทั้งหมดนะครับ ก็ต้องขอฝากขอบคุณนะครับที่ท่านได้ มาเป็นลูกค้าเรานะครับอยู่ที่ถนนบายพาส อุบาลีตัดกับสี่แยกบ้านสัมปนาถครับ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง หก สาม สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง หก สาม สอง แปด ศูนย์ ครับ สำหรับวันนี้กับผมบุญชูกมุตมาโนดลูกพ่อทำลงแม่เฉลียว ต้องลำลาท่านไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ชำแหละสายกรรม สวรรค์ในอกนรกในใจ หัวใจสารตั้งต้นแห่งกรรม ขอเชิญพบกับ รายการสแกนกรรมมิติหลอน เปิดหีบกรรมโดย บุญชูกมุต มาโน